ขับรถเจอรถบรรทุกอย่าทำแบบนี้อาจเกิดเหตุได้ พร้อมแนะนำวิธีเอาตัวรอด ขับรถต้องรู้ จากข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ มีรถถูกตู้คอนเทนเนอร์หล่นทับนะครับขณะขับขี่อยู่บนท้องถนน คลิปนี้ครูตั๋งเลยมาแนะนำวิธีการขับเมื่อเราเจอรถบรรทุกนะครับ สิ่งที่เราห้ามทำเลยก็คือ 1. อย่าแซงทางโค้งไม่ว่าจะเป็นโค้งนอกหรือโค้งในเมื่อเราเจอรถบรรทุกนะครับ นั่นคืออย่าแซงทางโค้ง ถ้าจะแซงให้แซงทางตรงเสมอเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะมันมีโอกาสที่เวลารถบรรทุกเลี้ยวแล้วเกิดการพลิกคว่ำหรือเกิดสิ่งของหล่นลงมาในขณะที่เข้าโค้งนั่นเอง 2. อย่าขับจี้หรือเข้าใกล้จนเกินไปให้เว้นระยะห่างอย่างน้อย 2-3 ช่วงรถนะครับ เพราะว่าเวลาเราขับตามหลังรถบรรทุก อาจเกิดการเบรกฉุกเฉินด้านหน้า เรามองด้านหน้าเห็นได้ไม่ถนัดเราอาจจะเบรกไม่ทันเกิดการชนท้ายเกิดขึ้น และต้องระวังสิ่งของที่อาจหล่นมาจากรถบรรทุก อย่างเช่น เศษหินเศษไม้ต่างๆ ที่อาจหล่นลงมาได้ ดังนั้นเว้นระยะห่างไว้ปลอดภัยที่สุด หากจะแซงให้ทำการแซงในทางตรง 3. ไม่ขับปาดหน้าหรือตัดหน้าแล้วเบรกกระทันหันนะครับ รถบรรทุกมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่ที่เจอแบบนี้จะเป็นบริเวณไฟแดงนะครับ เปลี่ยนเลนตัดหน้ารถบรรทุก รถบรรทุกมีน้ำหนักเยอะ ระยะเบรกจะเยอะอาจเบรกไม่อยู่ และอาจโดนชนท้ายได้ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปปาดหน้าตัดหน้ารถบรรทุก แล้วเบรกกระทันหันเด็ดขาดนะครับ อันนี้จากการสอบถามทางผู้ขับขี่รถบรรทุกก็บอกเรามาเช่นกันนะครับ ว่ารถเล็กๆ อย่าตัดหน้าแล้วเบรกกระทันหันนะครับ เพราะว่าเขาจะเบรกไม่อยู่ รถมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ระยะเบรกจะเยอะกว่านะครับ แบบนี้จะปลอดภัย นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการขับรถเมื่อเราเจอรถบรรทุกนะครับ เพื่อให้เราเกิดความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น อย่าลืมเคารพกฎจราจรมีน้ำใจให้แก่กันขับรถไม่ประมาท เดินทางปลอดภัยทุกคน ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ